โอเคนะครับวันนี้ผมจะพามาดูสถานที่แห่งหนึ่งที่พอทิ้งของไว้เนี่ยของจะหายทันทีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทิ้งยาดูนะครับ นี่ เฮ้ยหายไปไหนก็ไม่รู้ทิ้งปืนเลยดีกว่า ปุ๊บเอาหาย หายไปไหนครับงั้นเดี๋ยวผมขอลองเดินมาฝั่งนี้ดูนะครับ แน่นั่นแน่นั่นแน่
ตีตี <laughs>
มันมีโจรมันมีโจร <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแผนนี้ไปหลอกพี่ตังพี่ไอซ์ว่าพอทิ้งของตัวนี้แล้วของมันจะหายโดยที่ผมจะให้แบ็ครับบทเป็นคนขโมยของที่อยู่ตรงข้ามกำแพงอีกฝั่งหนึ่งและให้พี่ไอซ์หรือว่าพี่ตังเนี่ยวางของฝั่งนั้นและแบ็คจะเป็นคนขโมยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ตังกับพี่ไอซ์จะรู้สึกยังไงวันนี้ผมจะ
เรื่องอะไรของมึง
พาพี่ไปดูอะไรสถานที่แปลกๆเว้ย
เสียวจังกูโดนแกล้งจังเลย
ไม่
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ไอซ์นะครับมาดูสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่มันเป็นที่ที่แบบคาดไม่ถึงจริงๆว่าตรงนี้มันจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นผมจะอยู่ห่างๆพี่นะผมจะอยู่ห่างๆพี่ประมาณนี้นะผมจะไม่ขยับเลยนะพี่ทิ้งยาลงดิพี่ลองทิ้งยาดู
โอเค โอเค drop ยานะ
drop ปุ๊บเอ้าเฮ้ยพี่หายยาพี่หาย
drop แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยผมอยู่นี่นะ
ยากูหาย
พี่สังเกตผมไว้ดีๆนะผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้ไปไหนเลยเฮ้ย
โจร
พี่ลองทิ้งของอย่างอื่นดิ
เอาไป
เฮ้ยหายเฮ้ย
เอ้า
พี่ทิ้งปืนดิ
อย่าบอกนะ กูต้องทิ้งปืนด้วยเหรอ
ทิ้ง หายปะ
เอ้าปืนกูก็หายไอ้วินไอ้สัสปืนหาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยของหาย
อะไรวะเนี่ย
พ
ไม่
ี่ลองทิ้งแบบของหมดตัวดิลองทิ้งดูดิ แบบหมดเลยหมดเลยอย่างเงี้ยมันจะเหลืออะไรไหม
จัดไป
เฮ้ยเฮ้ยหายทีละชิ้นเลย เฮ้ย
บั๊กเหรอมึงเล่นบั๊กอีกแล้วเหรอวิน
ถ้าพี่ทิ้งตรงนี้คือแบบมันจะหล่นลงไปในดินตรงนี้มันจะยวบลงไปพี่มันจะตรงกับตรงในกำแพงอ่ะมันจะเป็นบั๊กที่แบบลงไป ฮะ
กูต่อยโดนใครก็ไม่รู้ <laughs> อะไรวะ
<laughs> พี่ต่อยโดนใครวะ
ไม่รู้กูเป็นคนอยู่กำแพง ไอ้สัส
พี่เดินมานี่พี่เดินมานี่พี่เดินมานี่
เออ
ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆตามมาตามมาตามมาย่องมาย่องมา ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยวะ
อะไรวะ
พี่ดูดิพี่ดูเฮ้ยโจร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 
ไอ้เหี้ยไอ้แบ็คแม่สัสกู
โจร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 
ไอ้เหี้ยพี่โจไอ้สัสแล้วไม่ต่อยทะลุด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่ากำแพงดูดของซะแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปหลอกพี่ตังกันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่ตังลงโพชิโน่นะลงโพชิโน่กับผมนะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะฟาร์มให้เต็มตัวนะพี่เดี๋ยวผมจะพาไปพิสูจน์มันเป็นที่ลึกลับมากๆเลยพอพี่แบบเฮ้ยอะไรวะอะไรแบบนี้เลยงงมีงง
ว้า ว เฮ้ย งงเลยโดนแบนเลย
มีงงใช่ไม่
อ๋อไม่นะ
โดแวนไม่มีโดแวนไม่มี
แล้วเสียงหมาเข้าเมื่อไหร่บอกนะ
ได้หมากลเหรอ
มันหายใจเออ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 หมากล รออะไรเอาเห่าเฮ้ยเฮ้ย เอาอย่าออกคลิป
โอ้ยอย่าออกคลิปก็อย่าลืมฝากด้วยนะครับผมเสือ Channel นะครับ
เสือเสือ
เสือทีวี เดี๋ยวเราฟาร์มไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วค่อยไปโรงงาน
จัดไป โอ้โห นึกว่าไปเอาแชมป์ที่ไหนโอ้
ไอ้ตอนนี้ไม่ได้เล่นไงพามาดูสิ่งลึกลับในเกมไง
อ๋อพามาดูสิ่งลึกลับ
ใช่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 แต่มันต้องใช้ของหน่อยอ่ะการจะดูสิ่งนี้แหละมันต้องมีของก่อน
ต้องฟาร์มให้อิ่ม โอ้
โอเคนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะพาพี่ตังไปดูสถานที่แห่งนั้นแล้วว่ามันคือสถานที่ลึกลับอะไรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในสถานที่นั้นนะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ตังเนี่ยหันหน้าชนกำแพงพี่ตรงมุมนั่นเลยตรงมุมนั่นเลยนะขั้นแรก
อ่า
พี่ทิ้งดาบลงก่อนอ่ะผมยืนอยู่ตรงนี้นะผมไม่ได้ใกล้แล้วนะอ่ะผมจะห่างๆหน่อยอ่ะทิ้งดาบ
ทิ้งดาบ
ปุ๊บดาบแล้วดาบพี่อยู่ไหน
เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
เฮ้ย
เอ้ยใครมายิงวะ
เฮ้ยคน เฮ้ยคนไอ้เหี้ยยิงคนก่อนใกล้ๆใกล้เรา
เดี๋ยวผมยิงก่อนพี่ไม่ต้องมาพี่อยู่ตรงนั้นแหละผมยิงให้ ยิงดาวไปดิ กลัวเหนอกลัวเหนอพี่อยู่ตรงนั้นนะ เอาพี่ตามไปไหน
ฆ่ามันเนี่ย
ไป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 มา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  มามา มาพี่มา ตอนนี้นะก็
อ่ะ
พออย่างนี้ ต่อไปเดี๋ยวพี่ทิ้งเป็นยาทั้งหมดเลยพี่ทิ้งลองดูดิ
ยาหมดเลยเหรอ่ะอาจารย์
ใช่ เฮ้ย หายเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันหายต่อหน้าเลยอ่ะเอ้า
หายหมดเลย เป็นไง
เอ้ยมึงได้มาอยู่ใกล้กูแล้วเก็บไว้เนี่ย
ไม่ผมอยู่ห่างกว่านี้อีกก็ได้อะพี่ลองทิ้งแบบพวกกระสุนแบบเยอะๆเลยนะผมอยู่ห่างแล้วนะผมอยู่ห่างที่สุดแล้วนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ปุ๊บทิ้งเลย ทิ้งของทั้งหมดในตัวเลยที่เป็นพวกกระสุนพวกอะไรเฮ้ยหายเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัส
เฮ้ยหายอีกแล้วเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่พี่ตรงนี้
หายได้ไงอะ
มันคือสถานที่ลึกลับเลยพี่ทิ้งพี่ทิ้งปืนทั้งสองเลยตั้งหนึ่งกระบอกก่อนก็ได้อะ เฮ้ยของแต่งหาย เฮ้ย
เฮ้ย เกม
เก
เกมดีอะครับเพื่อนๆ
ม ผมว่า
เกมอย่างดีอะครับน้อง
มันเป็นบั๊กป่าวะพี่ตรงเนี้ยพี่คิดว่าไงอะ
ๆเออ
บั๊กวะ
เออไอ้เหี้ย
อาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะ
เอ้ยเอาโดนดิอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่มานี่พี่มานี่พี่ตามผมมานี่
อย่าแบนผมนะแบนในเกมดับนะครับ
พี่มานี่พี่มานี่
ไหน เอ้าเอ้าไอ้เหี้ยไอ้ควายเอ้ยกูคิดว่าเป็น
<laughs> เฮ้ยผมหายมา
อ๋อกูไล่ยิงไอ้เหี้ยแม็กไอ้สัตว์กูว่าหนีไปไหนไอ้ตัวเหี้ยนี่อ๋อ
ของ
เกือบตายแล้วเกือบโดนพี่ต่างยิงตายแล้วดีได้นี่โดนตายก่อน
อ๋อ
คนกล่อง
โอเคนะครับก็สามารถหลอกพี่ตังได้แบบสนิทใจแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปหลอกพี่ย่ากันต่อนะครับ เอาละครับวันนี้เราจะพาพี่ย่ามาดูสถานที่แปลกๆสถานที่หนึ่งที่มันเป็นสถานที่อันลึกลับ
เอาอีกแล้วลึกลับลึกลับนะลึกลับนะ <chuckles>
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนั้นมันคืออะไรและมันลึกลับขนาดไหนถึงต้องพามาดูกันนี่เลยตรงเนี้ยมุมนี้เลยก็คือ
นะฮะลึกลับ อ่ะฮะ ให้พี่ทำยังไงเอ่ย
เดินไปชิดมุมเลยนะแบบหน้าชนเลยหน้าชนแบบชนชิดๆเลยแล้วก็ ลองทิ้งแบบยาสักกล่องหนึ่งผมอยู่ตรงนี้
ตกดิน
ยา
นะผมอยู่ตรงนี้นะสังเกตผมก่อนนะผมอยู่ข้างหลังตรงนี้ผมไม่ได้เข้าใกล้เลยนะ
ขอยาหน่อย
<laughs> เอาไปหมดเอาไปหมดเลยทิ้งก่อนนะกล่องหนึ่ง
ไม่มียาสักอันเลย
ทิ้งลงไปเลย
โอเค
ทิ้งยาทิ้งเลยสองกล่องเลยทิ้งเลย
ทิ้ง
เฮ้ย ยาหาย
เออ
ดูยาหายนะเป็นไง
เอาหายได้ไง
ตรงนี้มันคือที่บั๊กที่แบบทิ้งของอะไรก็หายเลย ลองทิ้ง
เออยาหาย
ลองมีดดิมีด
อยู่ห่างกันตั้งไกลมีด ทิ้งไป
เฮ้ยหาย
เอ้า
เฮ้ย เป็นไง
เออเองก็ไม่ได้ขยับนะไม่ได้ยินเสียงเท้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ผมไม่ได้ขยับอะไรเลยผมอยู่นิ่งๆเลยลองทิ้งของเยอะๆดิแบบยกเว้นปืนนะ
ทิ้งเกาะ อ่ะเกาะ
เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวลองทิ้งของแบบกระสุนทั้งหมดเลยหรือว่าไอ้พวกยกเว้นปืนอ่ะทิ้งหมดเลย
หมดแล้วกูตัวไม่มีอะไรให้กูใช้แล้ว
เฮ้ยทิ้งปุ๊บหายปั๊บ
ไม่มีเหี้ยอะไรให้กูใช้แล้วตอนนี้
หายหมดเลยอ่ะเอ้ย
เอาไปเอาไปให้หมด
GM ต้องรีบแก้ด่วนเลยนะครับ
เอาไปให้หมด
GM ต้องรีบแก้ด่วนครับตรงเนี้ย
เอามุม แล้วของมันอยู่ไหน
น่าจะมีใครมาตรงนี้ป่ะพี่
ของมันอยู่หลังนี้หรือเปล่า
ไม่พี่ไม่เอ้ยอย่าสงสัยเยอะมานี่ ทีนี้ลองทิ้งปืนเลยทิ้งปืนทีละกระบอก
โอเคเอามากระบอกนี้ก่อนนะครับผมจะทิ้งปืน M4 ป้วง
เฮ้ย หาย
เฮ้ยเอาหายจริง
เฮ้ย เฮ้ยหายอีกกระบอกต่อไปกระบอกต่อไป
หายจริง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  หมดแล้วนะไม่มีอะไรให้กูใช้แล้วนะ เอา
พี่วินก็อยู่ไกลพี่
เหลือกระเป๋าอันเดียว
วินก็อยู่ไกล
ปืนไอวินก็ไม่ใช่ปืนผม
ไอ้แม็กเห็นแบบกูใช่ปะ มึงเห็นแบบกูใช่ปะ
ใช่
ไอ้แม็กก็เห็นกับผม
พี่ลองพลิกกระเป๋าดิ
ไม่
พี่ลองไปทิ้ง
ปืนก็ไม่ได้ไม่ใช่
อย่างสุดท้ายที่เป็นสมบัติของพี่ทิ้งดิกระเป๋า
ไม่มีสองอย่างอะมีหมวกด้วยอะ
บวก
<chuckles>
บวกหาย
เอา
หมวกก็หาย
หมดเอาไป มีอีกเอามีอีกเพิ่ม
หายหมดหายหมดมีเท่าไหร่หายหมด
เสื้อผ้าเอาไหมเสื้อผ้า หมดแล้วตอนเนี้ยสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรสักอย่าง
อ่ะทีนี้พี่ตามผมมาไปผมไปพาไขความลับย่องมานะย่องมานะย่องมานะ
โอเคไป
พี่นำหน้าผมก่อนพี่นำหน้า นำหน้า ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหันหลังกลับไป
อืม
เห็นอะไรไหม
มีอะไรไหมนะ
โอ้โห
มีอะไรอีกไหมนะ
ของกูเต็มตัวเลย <chuckles> ของกูเต็มตัวเลย
โจ ร ไอ้ขโมย หัวขโมย
ใจเย็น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 
ข้าบ้านหัวขโมย
ใจเย็นใจเย็น
ของกูเต็มตัวเลย
เอาไปหมดเลยนี่เอาคืนเอาคืน โอเคแล้วก็สามารถหลอกได้อย่างสนิทเลยนะครับก็เชื่ออย่างเต็มๆเลย
ตายไปซะ <chuckles> ไม่ผมนึกว่ามันหายไปจริงๆมันเป็นบั๊กของมุมไงตอนแรก
พี่ตัง เอาว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
แค่นั้น